ส่วนของการท่องเที่ยวของแต่ละภูมิภาค
มหัศจรรย์เที่ยวไทย 5 ภาคครับ
สำหรับหมุนเวียนเศรษฐกิจในประเทศ เพราะบางครั้งเวลาเกิดวิกฤตต่างประเทศขึ้นมาเนี่ย การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยยังสามารถเดินทางได้ และรวบรวมสินค้าบริการท่องเที่ยวไทย 5 ภาคที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หนึ่ง เชิญครับ ผู้ราชการจังหวัดสงขลานะครับ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมชมบูธต่างๆ ภายในงานของเรากว่า 200 บูธเลยทีเดียวครับ วันนี้เรียกได้ว่าบรรยากาศตั้งแต่
ครั้งนี้นะคะ เราจะจัดขึ้น 3 วันเต็มๆเลยค่ะ 12 ถึง 14 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับ ขอบพระคุณ
มากจริงๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะได้ไปเจอเจอกับธรรมชาติ ไปเจอเจอกับสวนมหัศจรรย์ที่อยู่
พร้อมนะฮะ